ค่ะน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจสมัครสอบคัดเลือกแพทยศาสตร์ของม.รังสิตนะคะ มาฟังทางนี้กันได้เลยค่ะ
ปฏิทินการรับสมัครสอบการคัดเลือกของคณะแพทยศาสตร์นะคะ จะเป็นรอบของ Portfolio นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ค่ะ
วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด นะคะ ผู้สมัครสอบที่มีเกณฑ์ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ สามารถกรอกใบสมัครและยื่นที่เว็บไซต์ admission online dot r s u dot a c dot t h ได้เลยนะคะ และเลือกโครงการสมัครสอบเข้าแพทยศาสตร์ ด้วยแฟ้มสะสมผลงานนะคะ ปิดรับสมัครและรับชำระเงินในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก่อน สี่โมงครึ่งนะคะ
ผู้สมัครจะต้องสแกนเอกสารตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ ส่งมาที่ medicine at r s u dot a c dot t h ค่ะ ส่วนวันที่ปิดรับเอกสารนะคะ จะต้องรอให้ทางมหาวิทยาลัยแจ้งอีกครั้งนะคะ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์จะประกาศรายชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติ ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดครบถ้วนทางเว็บไซต์ อาร์ เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กำหนดการทางมหาลัยจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผู้สมัครจะต้องส่งเรซูเม่ของตนเองที่เป็นภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ความยาวสองหน้ากระดาษ เอ สี่ ใช้ฟอนต์อังสนานิวและคอเดียนิว สิบหก เท่านั้น ในวันที่มายื่นรายงานตัวสอบวิชาเฉพาะทางการแพทย์ค่ะ
รายละเอียดการรับสมัครสอบเพิ่มเติมทางมหาวิทยาลัยจะแจ้งกำหนดการอีกครั้ง หลังเสร็จสิ้นการรับสมัครสอบของรอบที่หนึ่งนะคะ ปฏิทินการรับสมัครสอบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ตามความเหมาะสมของมหาวิทยาลัย ให้น้องๆนะคะ คอยติดตามและศึกษาทางเว็บไซต์ อาร์ เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ